ข่าวกรองใต้ดินมีการพูดถึงการเคลื่อนไหวของกองกำลังที่ไม่ใช่ทหารในเครื่องแบบในกัมพูชามาสักพักใหญ่แล้ว โดยทฤษฎีนี้แตกออกเป็น 3 ประเด็นหลักที่น่าตกใจคือ 1. กองทัพเงา Chinese PSCs ยามเฝ้าสมบัติแห่งเส้นทางสายไหม ทฤษฎีนี้เชื่อว่าทหารรับจ้างในเขมรไม่ใช่ฝรั่งตาน้ำข้าวแบบในหนังฮอลลีวูด แต่คือบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนของจีน Private Security Companies หรือ PSCs The Plot จีนลงทุนในกัมพูชามหาศาล เขื่อน ถนน ท่าเรือ สนามบิน แต่จีนไม่ไว้ใจกองทัพท้องถิ่นของกัมพูชาในการดูแลทรัพย์สินเหล่านั้น 100%สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ ว่ากันว่า PSCs เหล่านี้ คืออดีตทหารปลดประจำการจากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ PLA ที่ถูกส่งเข้ามาในคราบของที่ปรึกษาหรือรปภไซต์งานก่อสร้าง แต่แท้จริงแล้วพกพาอาวุธหนัก และมีทักษะรบพิเศษ หน้าที่คือสร้างรัฐซ้อนรัฐในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ เช่น สีหานุกวิล หรือดาราสาคร เป้าหมายคือ หากเกิดจลาจล หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในกัมพูชาที่กระทบผลประโยชน์จีน กองกำลังนี้จะเข้ายึดและคุมพื้นที่ทันที โดยไม่ต้องรอกองทัพทางการ 2. ผู้คุมนรก Cyber Slavery องครักษ์อาณาจักรสีเทา ทฤษฎีนี้ใกล้ตัวไทยที่สุด เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนัน The Plot พื้นที่อย่างปอยเปต บาเวต หรือสีหานุกวิล เป็นแหล่งทำเงินมหาศาลจากธุรกิจสีเทา เจ้าของธุรกิจคือกลุ่มทุนจีนเทา จำเป็นต้องมีกองกำลังส่วนตัว เพื่อคุมคนงานนับหมื่นไม่ให้หนี และป้องกันการบุกของเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ได้จ่ายส่วย สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ ทฤษฎีสมคบคิดระบุว่ามีการจ้างทหารรับจ้างอิสระ หรือ mercenaries จากยุโรปตะวันออก หรืออดีตกลุ่มกบฏจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุด ในการฝึกและคุมขังเหยื่อค้ามนุษย์ เพราะคนเหล่านี้โหดเหี้ยม ไร้ประวัติและทำงานเพื่อเงินล้วนๆ ความลับคือ ว่ากันว่าทางการท้องถิ่นแตะต้องไม่ได้ เพราะกองกำลังเหล่านี้มีอาวุธทันสมัยกว่าตำรวจท้องถิ่นและมีท่อน้ำเลี้ยงส่งตรงถึงชนชั้นนำระดับสูง 3. เดิมพันขุมทรัพย์อ่าวไทย DOCA Standoff ประเด็นนี้ร้อนแรงและเกี่ยวกับความมั่นคงไทยโดยตรง เรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล The Plot กัมพูชากำลังเร่งขยายฐานทัพเรือเรียม หรือเรียม Naval Base โดยมีจีนหนุนหลัง ทฤษฎีเชื่อว่ามีการส่งผู้เชี่ยวชาญทางการเมือง เข้ามาประจำการเงียบๆ สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ ทหารรับจ้างกลุ่มนี้ไม่ได้มารบ แต่มาติดตั้งและดูแลระบบเรดาร์หรือขีปนาวุธที่หันหน้าเข้าสู่อ่าวไทย เพื่อกดดันไทยในเจรจาแบ่งผลประโยชน์น้ำมันและก๊าซธรรมชาติมูลค่าล้านล้านบาท สมมุติฐานคือ หากเกิดความขัดแย้งเรื่องเขตแดนทางทะเล กองกำลังนี้ซึ่งใส่ชุดพลเรือน จะปฏิบัติการก่อกวนแท่นขุดเจาะหรือเรือรบของไทย โดยที่รัฐบาลกัมพูชาสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ Plausible deniability ว่าเป็นกลุ่มโจรสลัด หรือกองกำลังไม่ทราบฝ่าย 4. กองกำลังค้ำบัลลังก์ The Praetorian Guard The Plot การเปลี่ยนฐานอำนาจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ฮุนเซนทัสฮุนมาเน แม้จะดูราบรื่น แต่ภายในกองทัพกัมพูชามีคลื่นใต้น้ำ สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ เชื่อกันว่ามีหน่วยอารักขาพิเศษ ที่ประกอบด้วยทหารรับจ้างต่างชาติ เพื่อความชัวร์ว่าจะไม่เข้าฝ่ายปฏิวัติในประเทศทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังชั้นสุดท้ายให้กับตระกูลผู้นำ หากเกิดรัฐประหารจากขั้วอำนาจเก่าที่ไม่พอใจ สรุปภาพรวมในมุมมืดคือ กัมพูชาในมุมมองทฤษฎีสมคบคิดกำลังกลายเป็น Wild West แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ซึ่งอำนาจเงินตราสามารถจ้างกองทัพส่วนตัวได้ และเป็นสนามทดลองกำลังของมหาอำนาจ โดยมีทหารรับจ้างเป็นตัวเดินหมาก เพื่อเลี่ยงการประกาศสงครามเต็มรูปแบบครับ